สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะราคาตัดเงินสด เน้นไปตามสภาพนะคะ ในราคา 118,000 บาทค่ะ รถ อิซูซุ ไฮเรนเดอร์ ปี 05 เครื่องดีเซล คอกสแตนเลสนะคะ เครื่องดี เกียร์ดี คัสซีสวย แอร์เย็น ภาษีไม่ขาดค่ะ เป็นเครื่องดีเซลนะคะทุกท่านขับขี่ใช้งานกันได้สบายนะคะ วิ่งได้ปกติค่ะ ไม่มีปัญหา เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ หน้าหลังยังเดิมๆ สีบางๆค่ะ แต่สีไม่สวยแล้วนะคะ ภายในค่ะ ตามนี้เลยค่ะทุกท่าน ช่วงล่างดี ยางดี ความร้อนปกติวิ่งทางไกลได้นะคะ รถพร้อมใช้งาน เอกสารพร้อมโอนค่ะ พิกัดดูรถได้แถวสุขาภิบาล 5 รามอินทรา กรุงเทพมหานคร เพื่อประโยชน์ของท่านที่สนใจให้โทรติดต่อกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป และนัดหมายไปดูรถตัวจริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อจะได้ตรวจสอบให้พึงพอใจนะคะ ทั้งสภาพของรถนะคะ และตรวจสอบเอกสารต่างๆกันด้วยค่ะ 118,000 บาท ราคานี้เงินสดนะคะ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ